กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ไล่ครับ เอฟ ซี แม่ไลหรือว่ายายไลเนาะครับ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ เมื่อคืนนี่ครับ เอฟ ซี ฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าครับอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีครับ เอฟ ซี ฝันเห็นเฒ่าแก่เก่าเคยไปอยู่นำกันตั้งแต่น้อยพุ่นนะครับ ฝันว่าไปเยี่ยมบ้านเฒ่าแก่ครับ แต่ขากลับครับขากลับมานี่ขับรถมาครับ เห็นเลขทะเบียนรถครับ เม็ดเดียวโคโลเลยครับ เอฟ ซี เนาะ เสือบลับไปอีกได้ครับยายไล่ของเฮานี่เสือบลับไปอีกครับ ฝันเห็นเต่าน้อยครับซ้ำกำปั้นนี่แหละครับ เอฟ ซี เต่าน้อยสามตัวลัดทางครับนอนตายเอเล่ครับ เอฟ ซี ยกข้อนอนตายเอเล่กลางทางโอ้ยสั่งเป็นตาสิโตนแห้งครับ แม่ไล่แล้วก็อธิษฐานจิตโอ้ยฟื้นขึ้นมาเถอะว่าซั่นครับ เอฟ ซี เว้ากับเต่าเนาะครับเนาะ หงายท้องเต่าเบิ่งครับบ่มีเลขบ่ว่าซั่นครับ แต่สำคัญนี่ มีจะจะล่ะครับสามตัวเนาะครับเนาะต้องไปรับฟังเรื่องเล่าวเด็ดๆครับเต่าตายสามตัวกลับไปบ้านเฒ่าแก่เก่าอยู่ทางจังหวัดอุดรนี่ครับ สิได้เลขตัวใดครับสิได้เลขเด็ดๆตัวใดมาฝาก เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ เอฟ ซี เนาะ ยายไล่นั่งอยู่ข้างบ้านครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิพาไปรับชมครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านแม่ไล่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ เลาะทงคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี เลาะทงเลาะปลาคือเก่าเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับคุณยายไล
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับยายไล
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายไลสวัสดีครับ
ไป
คุณยายไล่จ๊ะจ๊ะเนาะครับเนาะเอาเว้าสู่ฟังนะครับคุณยายฝันแนวไหนครับ
โอ้ยฝันเริ่มแรกเนาะ
ครับ
ฝันว่าไปยำอันเฒ่าแก่เก่าอยู่อุดรพุ่น
ครับ
อืมไปแล้วไปไกลขนาดบ่เคยอันมาจากลาวหลายปีเลยนะแต่ลูกเราบ่ทันใหญ่พุ่น
ครับผม
เออไปฮอดไปฮอดก็เลยว่าโอ้ย อันแม่ครู่กำลังมาหาได้นี่ว่า โอ้ยป่านนี้เขาเห็นหน้าแม่ใหญ่เนาะเพิ่นว่า เรียกลูกเพิ่นเนาะโอ้ยเป็นแสเป็นสาวเบิดเลยเนาะอีน้องเฟนน้องโพมแม่ใหญ่เลยว่า มันก็พากันหวัดดีหวัดดีแม่ใหญ่ได้ลูกเราสองคนมีแต่ผู้หญิงอ่อยต่อย
เคย
ครับ
เออ
ไปเลี้ยงน้องให้เพิ่นซะบ่
ไปเป็นลูกน้องเพิ่นแม่ใหญ่ไปเป็นให้อิดอยู่อุดร
อยู่อุดรนั่น
เออ
โอ้ย เขาเอิ้นเขาไปกรุงเทพกรุงไทยเจ้าของไปอุดรเนาะ
ครับ
<laughs> ไปเฮ็ดอิฐแม่ใหญ่ไปเฮ็ดอิฐโอ้ยอยู่เราเจ็ดปีพุ่น
ครับ
เออ ลูกเรายังน้อยๆบาดนี้แม่ใหญ่ฝันบาดนี้
ครับ
ฝันเห็นลูกเรานั่นเป็นสาวปัดสุคน
อ๋อครับผม
โอ้ ยใหญ่บ่ได้น้องคุณครู
ครับ
จ้าเพิ่นว่า มันก็พากันว่าดีแม่ใหญ่เบิดคนในลูกเรานั่น
อืมครับ
เออ ไปคนว่าไปหาเราบ่เคยไปหาเราจักเทื่อได้บาดนี้ จังว่าแม่ใหญ่สิตีจังได้ ขากลับมาโอ้ย ขากลับมาเห็นรถจอดแล้วบาดนี้
ครับ
เห็นรถจอด เห็นเลขหกตัวเดียวตีล่ะ
เลขหกตัวเดียว
เออ
ครับ
แม่ใหญ่สิตีจังหน่อย เป็นหนึ่งได้บัดนี้ผู้หญิงก็น้ำสี่
ครับ ครับ
หนึ่งหนึ่งสี่แล้วแม่ใหญ่สิตี
สิตีหนึ่งสี่
เออ
แต่เห็นทะเบียนรถนี่เป็นเลขหก
ไปเลขหกตัวเดียวเลย
รถหยังล่ะครับ
รถมอเตอร์ไซค์
โอ้รถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
เออ เออ
ครับ ตีเป็นหกหนึ่งสี่เด็กน้อยก็นำหนึ่งผู้หญิงก็สี่
ผู้หญิงก็สี่แล้วมันสองคนดิ
ครับ โอ้เด็กน้อยสองคน
เออเป็นผู้หญิงเบิดลูกเราเลย
ครับ
เออ มันโตลงไปกันสี่สองตัว
เพราะว่า
สองคนนี่เด้
โอ้ผู้หญิงสองคน
เออ
ครับก็ใส่สี่สอง
ผู้หญิงก็น้ำสี่อีก
ครับ
ก็เอาสี่สองเลยไม่ใหญ่
เอาสี่สองไว้อีก
เออ
ครับผม
เออ
สวัสดีหนึ่งสี่สองสี่นะบ่าวแอมเลขเพิ่น
โตโตโตกันนี่ก็หกหาแล้วโตกันเลย
หกห้า
เออ
กันแนวไหนล่ะครับคุณยาย
ห่วยหามลงมา
หามันครับโอ้โอ้
หามขึ้นหา ไม่ใหญ่
ครับครับ
ซื้อขึ้นซื้อลงนะ
อืมๆให้ซื้อขึ้นซื้อลง
เออ
ครับ
เด่นกัน
หกหนึ่งสี่
เออ
ตัดเลน
โตโตเด่นนี่กันสี่หนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ใหญ่เอาหนึ่งสี่ก่อน
ครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งไปแล้วก็กลับมานำคือเก่าล่ะ
นั่นล่ะเข้ากลับคือเก่าล่ะแต่ว่าไม่ใหญ่เอาตัวนั้น
สี่สองกับสองสี่ครับผมเนาะ
เออ
อย่าลืมหมุนเป็นเลขเก้าได้ครับพอเที่ยง
บ่แน่เด้เนาะสามตัวอาจจะเป็นเก้าหนึ่งสี่สี่ก็ได้
นั่นแหละ
ครับอ่ะหันมา
เด้เนาะ
จังว่าไม่ใหญ่ก็
ครับหันมาครับคุณแม่
ไม่ใหญ่ก็ว่าอยู่
เก้าหนึ่งสี่เพราะว่าหกกับสี่มันมาแล้ว
เออ
แม่นอาจจะเป็นเก้าหนึ่งสี่จังสี่
ครับ
เออ
ก็ได้
ครับ
เพราะว่าหกมันมาแล้วนึงหัน
บ้านนี้คืนที่สองพันนี่สิไม่ใหญ่พันนี่เลย
เอาคืนที่สองฝันมาอีก
เอาฝันซะก่อนเอาฝันอีกซะก่อน
โอ้
เอาฝันอีกก่อนจ้านะ
บ่ทันถูกซ้ำเอา
<laughs> บ่เอาเอาอีกครับเอาอีก
เอาสองเดียวใส่เลยมันแล้วไปซะ
เอา เอาเบาเลยครับ
โอเคเลย
เออ
เบาเลยครับ
เอาว่าจังไหนบัดนี้ฝันขึ้นที่สอง
โอ้ยจะไปใส่มาใส่เนาะเห็นเต่าเต่าตัวน่ะก็บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่เนาะ
ครับ
สามตัวนอนเฮี้ยงกันเลยแลข้อออกมาเดข้อออกมาสิสามตัวเลยเต่าเต่าตายเลย
เต่าตาย
เต่าตาย
เดคอออกมาแอกแรกเลย
เออมันอ่อนแอข้อมันนะโอ้
อืมครับ
มาตายยังเนาะกลางโคกกลางดงไม่ใหญ่เลยว่านนะ
ครับ
โอ้ก็ไปบายหลังเนาะไม่ใหญ่ไปบายหลังเต่าโอ้ตายอีตัวนี่ไม่ใหญ่ว่ะโอ้จะเอาเลขให้บ่ไม่ใหญ่เลยว่ะ
ครับผม
ในใจเจ้าของไหน
ครับ
ครับ
ไม่ใหญ่ก็ถือขึ้นมาถือโอ้ยจะเอาเลขให้ไม่ใหญ่บ่อีกไม่ใหญ่บอกน้ำเต่าได้นี่ความพันนี่
ครับ
บอกบอกน้ำตัวเอง
บอกกับ
เออว่าตัวเองคิดว่า
ครับ
เห็นเต่าตายสามตัวมันเต่าตัวบ่ใหญ่ได
เต่าตายนี่ล่ะครับผม
ตัวซ้ำนี่น่ะ
เต่าน้อย
เต่าน้อยสามตัวสิแปลจังไดไม่ใหญ่สิแปลว่าจั่งใดล่ะบัด
อ๋อครับครับครับ
เต่ากับสี
สี่ศูนย์บ่
สามตัวกับสาม
ตายเออน่าเนี่ยว่าแม่นี่ดี
มันมีมันมันมันมีสามอยู่แล้วเต่าน่ะมีสาม
สี่สามศูนย์
สามสี่ศูนย์
ตัวอยู่แล้วครับ ครับเออคืออยู่คืออยู่ครับ
เออคืออยู่เนาะ
พอมันมีสามตัว
เต่าก็น้ำสี่ได้ไม่ใหญ่ว่า
เต่าก็น้ำสี่ตายกับศูนย์
เออเต่าก็นำสี่ ครับ
เออ
อืม
สี่
สามสี่ศูนย์
สี่ศูนย์ก็ได้เนาะ
กับสี่ศูนย์คือเก่าตัว
สี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์ก็ได้สามศูนย์ก็ได้
อืมตัดเลน
เอาสี่สาม
สี่ศูนย์ก็ได้
เออตัดเลนอยู่ในนี้เลย
ศูนย์เนาะ
เออตัดเลนที่
ครับ
หมุนที่
เดี๋ยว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 บาดที่นี่อันหงายท้องเต่าขึ้นมานี่เห็นเลขตัวใดล่ะครับคุณแม่
บ่เห็นเลขบ่เห็นเลขบ่เห็นเลข
บ่เห็น
โอ
บ่เห็น้ตีเอาเนาะ
ไม่ใหญ่จับเอาอยู่ได้มือนี่มือเป็นหยังมือจับเอาอยู่
ยผิดพลาด มือจับก็เจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ
นั่น
ผู้คือสิหลายตัวแต่ละ
บ่
มันหลาย
ครับพ่อเทือง
บ่เอาหลายโตดอก
เอาสี่สามศูนย์นี่ล่ะ
<laughs> ครับ
เอาสามศูนย์กับสี่ศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะสี่สามศูนย์นี่
เน้นๆเลย
เออ
ล่ะ
เอาหมดนี่ล่ะมักอยู่
เอามักตัวใดมากที่สุดนี่ซี้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหนะครับ
มักตัวไหนเอาสี่ซะก่อนนะสิวงกลมให้
มาตัวใดสี่หางนี่
ว้ายตัวนี้แม่ก็มักได้พันคิงแรกได้นี่คืนที่
ค่ะ
หก
สองมานี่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 คืนที่สองมานี่
สามสี่ศูนย์นี่
เออ
มักหกหนึ่งสี่กับสี่สามศูนย์
เออตัวนี้ก็เล่นไป
กันไว้
กันไว้ที่ม่วนตัว
อืม
ค่ะ
นี้ตัว
มัก
ค่ะ
สี่สามศูนย์ครับหกหนึ่งสี่
เออ
สี่สองก็กันไว้กับหกห้าครับ
สี่ส สี่สองกันไว้ก็
โอ
หก้หา
ครับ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 
หามขึ้นมันลงอีก
หามันขึ้นมันลงเนาะครับคุณแม่
เอาหันมันก็ออกซื้อสี่อันซื้อสี่หกมันออก
สี่หกมันตรงแล้วเด้
บ่หาหก
เออต้องว่าจังสั้น
หาหกมันออกสี่หก
มันลงแต้มหนึ่ง
ผาดเลยไม่ใหญ่นี่
เอ อ
ค่ะ
ครับ
โอ้ซื้อสี่ซื้อหาหกมันออกสี่หก
อ่ามันนี่ เออ
อุ้ยเสียดไปเลยเนาะ
เสียดเลยยังวะ
บ่เป็นหยังครับ
ผลแตกพระเลย
นี่ก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบ้าเอาแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอ่ะ
ครับ
แต่พอซื้อขึ้นอีก
บ่
โอ้ยไม่ใหญ่ไรนี่ขี้ไล่แต่เนาะ
พ่อใหญ่แค่ที่เราไปผากไปสื่อน้ำเพิ่นมันไม่ใหญ่จะไปเองบ่
<laughs>
ไว้เอาเก้าหนึ่งให้เพิ่นเราหูหนวก
หกหนึ่งสี่หรือว่าสี่สองแล้วก็หกห้า
อ๋อ
เออ
สี่สามศูนย์
เออเท่านี้ตัว
สี่สามศูนย์เป็นอีกคืนหนึ่ง
ครับ
คืนหนึ่งไหนนี่คือ
ฝันคนละคืนฝันว่าเห็น
ครับผม
คืนหนึ่งคืน
เต่าตายเลี้ยงกันสามตัว
คืนสุดท้าย
เต่ากับน้ำสี่
เออ เอ้ยมันใหญ่ตี
เต่าสามตัวก็คือสามตายก็คือศูนย์
เอาสี่เลยเนาะ
เลยเป็นสี่สามศูนย์
เออ
ครับ
หกสี่หนึ่งหรือว่าเก้าสี่หนึ่งจังสี่ก็ได้ครับผมสี่สองอยู่ตัวกันกับหกห้า
สี่หก เออ
ครับ
อ้าวไปมักตัวใดชุดใดก็
ครับคุณครับคุณครับได้ครับคุณครับได้ไร
แล้วแต่จะพิจารณาเอาเองเด้อครับผมท่านผู้ชมถือไว้ให้ละแม่
เนาะเอาครับ เอฟซี
ถือไว้สักก้อนจะเฝ้าไป
ตัวเลขกะตามนี่เนาะครับเนาะ
ถือไว้ถือไว้
นาบอก
แม่ถือไว้สักก้อน
มื้อนี้ครับเอฟซี มื้อนี้ครับ
เดี๋ยวผมปิดก่อน
บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
ตัวเลขของยายไลคุณแม่ไลเนาะครับผม
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ